ครับเคยิ่งเจริญเครดิตครับ ตัวนี้เป็นตัว daiwa สปรินเตอร์ นะครับ st สามพัน S นะครับ เป็นตัวสุดตารางแล้วนะครับ ตัวท้ายตารางเลยก็คือตัว Limited ตัวพิเศษเขาแหละครับ เพราะว่าเป็น spool สีทอง เป็นรุ่นใหญ่มี roller สองชั้น อ่า นี่ มีคำว่า ดี เอ็กซ์ ก็คือลวดลายตรงนี้นะครับ ดี เอ็กซ์ ครับ spool สีทองก็ย่อย่อมาจากตัว S ก็คือ Special คือ spool สีทองนะครับ อ่า คือรายละเอียดก็ประมาณนี้ อ่า มาดูหมุนกันนะครับ นี่ หมุนครับ นี่ครับ ไม่มีเสียงเฟืองนะครับ ไม่มีเสียง เสียงเฟืองไม่มีนะครับ หมุนนิ่มๆเบาๆแรงเบาแรงเลยครับนี่ เปิดเสียงมีการกลับ เสียงการกลับนะครับ การกลับใช้ได้ทุกล็อกนะครับ ไม่มีวืดว่าวนะครับนี่ เดินหน้าได้ถอยหลังได้ปกติครับอ่า วันนี้แขน แขนพับอัตโนมัติได้นะครับนี่ พับ เปิดแล้วล็อกอัตโนมัติอ่า ตัวหนอบหมุนลื่นๆนะครับ แขนยังสวยงามไม่มี อ่าไม่มี ก็จะมีรอยถลอกถลอกบ้างเล็กน้อย แต่ไม่มี คราบขี้เกลือนะครับอ่า ตัวกาดก็ยังเป็น ตามด นิดๆเป็นผดขึ้นมานะครับ อ่าตัวนี้ยังใสอยู่นะครับ roller roller อ่า roller ใสๆนะครับ roller หมุนทำงานนะครับนี่ roller หมุนทำงาน มีรอยนิดนึงตรงนี้ ตัว spool อ่ามาดูพระเอกของเรา spool spool ตัวนี้สวยงามเลยนะครับนี่สวยงามไม่มีรอยน้ำคราบน้ำกัดนะครับ ทั้งบนและล่างทั้งในและนอกอ่า ก็สีก็จะมีสติกเกอร์ก็จะมีรอยถลอกบ้างเล็กน้อยตามภาษารอกมือสองแต่ตัวนี้เสียนิดเดียวคือตรงนี้เห็นไหมครับ spool มีรอยลักยิ้มนิดนึงนี่ ลักยิ้มแต่ไม่ได้ไม่ได้มีผลอะไรกับการใช้งานนะครับแค่ แค่มีรอยลักยิ้มสองที่อ่าตรงนี้อีกที่หนึ่งอ่าตรงนี้ก็จะใหญ่นิดนึง แต่ไม่ได้ไม่ได้ว่านั่นนะครับนี่เห็นไหมเนี่ย เอานานาที่รับได้นะครับ เพราะว่า spool ก็ไม่ได้เข้ามาใน ที่เก็บ เอ็นเลยนะครับ อ่าก็มีสองที่เท่านั้นแหละครับที่ว่าเป็นตำหนิคาใจ ราคามันก็เลย drop ลงไป ส่วนริ้วรอยก็มี สี ถลอกตามการใช้งานอยู่แล้วครับทางท้ายนี่ก็มีเท่านี้แหละครับที่ว่า เป็นตำหนินะตัวนี้ Made in Japan ด้วยนะครับ สภาพถือว่าองค์รวมเขาสวยงามครับยังไม่ได้ขี้เหร่อะไรวางตกปลานี่ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับตัวนี้ สวยงามก็พอๆกับตัวนี้ ครับตัวนี้ก็จะใหญ่หน่อยอันนี้ ห้าพัน อันนี้ สามพัน ก็เทียบกันดูครับนี่ ห้าพัน กับ สามพัน อ่าเป็นไง ครับ ก็ ชอบคนละแนวคนละแบบก็ว่ากันไปอันนี้ดำทองก็จะดูมี มีความเด่นนิดนึงอ่ะความตัดกันของ ของสีนะครับมันก็เลยดูเด่นเหมือนแล้วก็มันก็จะเหมือนรอกดังๆคือ บี จี อ่า แต่ตัวนี้รับประกันทนถึกแน่นอนครับ ทนถึกแข็งแรงครับ อัดกับปลาใหญ่ได้สบายหน้ารอกดีดเด้งแข็งแรง เบรก คลิกเสียงมีนะครับนี่ เบรกดูคลิกเสียงก่อนนี่ครับ เบรก เบรกนุ่มหนึบ นี่ครับไม่มีวืดไม่มี กระเด้าเลยนะครับนี่ เบรกต้องอย่างนี้ครับ สายมันถึงจะไม่ขาด นี่ครับอ่า ก็ประมาณนี้ครับตัวนี้ถือว่า เป็นตัว คลาสสิกวินเทจอีกตัวหนึ่งที่ อ่ามากันแบบสวยงามครับแล้วตัวนี้ก็ หา พอหายากแต่ก็ยังพอหาได้เออมันขัดกันไหมหายากก็พอหาได้ เจอตัวน้อยแล้วกันอ่ะพูดง่ายๆว่าเจอตัวน้อยใครมีเก็บไว้ก็ถือว่า ถือว่าท่านก็เป็นหนึ่งใน <laughs> หนึ่งในตองอูเหมือนกันละครับอ่าฝากไว้ครับกับตัวนี้ครับ